ลูกหลานทั้งหลาย
ได้ไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมภาวนา
ได้ไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมภาวนา
ขอน้อมบูชาคุณ
ขอน้อมบูชาคุณ
ถวายคุณแม่ ธาตุขันแข็งแรง
ให้ธาตุขันธ์แข็งแรง
อยู่เป็นร่มโพร่มไทร
อยู่เป็นร่มโพร่มไทร
ลูกเต้าเหล่าหลาน
ลูกเต้าเหล่าหลาน
ตลอดกาลนานด้วยเถิด
ตลอดกาลนานด้วยเทอญ
สา
สาธุ สาธุ สาธุ
เอาหมอบลงให้แม่ชีไพให้ขมาขมา เอาหมอบลงให้แม่ชีไพให้ขมาขมา
ข้าพเจ้าแม่ชีไพมณี ขอเป็น ตัวแทนของ แม่ของท่านทั้งหลาย ที่อยู่ในจิตในใจเบื้องต้นที่ท่านพระอาจารย์บอกว่า ให้ข้าพเจ้าเป็นองค์แทนของแม่ แม่ที่เป็นคุณธรรม แม่แม่ที่เป็นธรรม แม่ที่นำความสุขกาย สุขใจ สุขในทุกอย่างที่องค์ที่ท่านทั้งหลายปรารถนา ข้าพเจ้าขอเป็นแม่ แม่ฝ่าย ฝ่ายเชิดชู ฝ่ายเพิ่มพูน ฝ่ายเพิ่มพูนคุณงามความดี ฝ่ายเพิ่มพูนคุณธรรม ฝ่ายเพิ่มพูนพุทธะ แม่คือพุทธะ พุทธะคือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ในจิต ในกาย ในใจของท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลาย จงมีแม่ที่เป็นพุทธะ ไปประดับในจิต ในใจของท่านทั้งหลาย เพื่อนำจิตนำใจของท่านสู่คุณงามความดี สู่ความเป็นแม่คือพุทธะ ขอแม่พุทธะจงประดิษฐ์ประดับในจิตของท่านทั้งหลาย สู่ความพ้นทุกข์เบื้องหน้าในปัจจุบันการ ในปัจจุบันที่ท่านทั้งหลายปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ กรรมอันใดที่ท่านทั้งหลายมีต่อแม่ทุกภพทุกภูมิ ทุกชาติ ทุกความรู้สึก ขอให้มาลายสิ้นไปในขณะที่ท่านทั้งหลายตั้งจิตถึง แม่ที่อยู่ในจิตในใจของท่านทั้งหลาย กรรมอันใดขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้มีแต่คุณงามความดี มีความเป็นแม่ในจิตในใจของท่านทั้งหลาย แม่ซึ่งมีแต่ความเมตตา มีแต่คุณงามความดี มีแต่ความเป็นมุทิตาในการกระทำของท่านทั้งหลาย ซึ่งผ่านมาไม่ว่าจะดี ไม่ว่าจะไม่ดี ขอแม่อยู่ในจิตในใจ แล้วท่านทั้งหลายจะรักจิตรักใจ เพื่อนำสู่ความเป็นแม่คือพุทธะผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เนื่องในโอกาสนี้ขอแม่พุทธะประดับประดิษฐ์อยู่ในจิตอยู่ในใจของท่านทั้งหลาย และถึงความพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานดังใจปรารถนาทุกท่านทุกดวงจิตดวงใจ โดยปัจจุบันด้วยเทอญสาธุเจ้าค่ะ
สาธุตีข้อน้ำเลย